ส่วนคนนี้ก็ของขึ้นซะแล้วล่ะค่ะสำหรับพี่กวาง a อ n ีน m a l นะคะที่ได้ออกมาฟาดกลับชาวเน็ตที่ได้ซื่อถึงสาเหตุถึงการเลิกรากันระหว่างเขากับแฟนสาวพี่นวัดซาซาค่ะนวัดซาซาเพิ่งจะโพสต์จบความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ได้ขอบคุณกำลังใจที่ได้รับไปหมาดๆแต่ล่าสุดก็มีเรื่องให้กวางเอบีนอรมอลต้องอารมณ์ขึ้นค่ะจนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาโพสต์ผ่านไอจีเลยนะว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิง่งหวานก้าวขาวมีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยวายกันอีกจะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจมีมือที่สเรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวานซึ่งก็เกินกว่าจะรับไหวแล้ว ถึงจุดแตกหักแล้วถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปและนี่ก็คือเหตุผลถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้วมีสตินิ่งกว่านี้พร้อมกว่านี้จะออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับตามนั้นครับอย่าเพิ่งมนโนกันไปเยอะชีวิตคนเรามีหลายมุมงานนี้ก็บอกเลยนะคะว่าจากที่จะจบลงเงียบๆย,ยังสวยงามเนี่ยก็เลยกลายเป็นหลายคนต้องสวมบทเป็นนักสืบโซเชียลกันเลยทันทีค่ะแต่ไงก็คงต้องรอไอ้คู่เนี่ยออกมาเคลียร์เรื่องนี้ด้วยตัวเองกันอีกทีนะคะ